สวัสดีนะครับ ทุกทุกท่าน 안녕하세요 你好 สลามอะลัยกุม Good morning นะ Welcome to the channel ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ MRPD แปดแปด หมอฤทธิ์ผ่าดาว ยูทูบ ดอท คอม โหราศาสตร์ไทยระบบสุริยยาตร์รายการดูดวงชะตาคำพยากรณ์ต่างๆ เป็นการดูแบบโดยรวมมหภาค เป็นการบอกดีร้ายจากหลักสถิติ เพื่อเป็นแนวทางในการวางแผนการดำเนินชีวิตต่อไป ตามหลักธรรมะ ทานศีลห้าภาวนาอันเป็นมงคล ก่อนรับชมและฟังคลิปคำพยากรณ์ได้โปรดช่วยกด Subscribe กดติดตามช่อง YouTube และกดกระดิ่ง ท่านจะได้รับชมคลิปดูดวงชะตาดีๆ ส่งฟรีถึงบ้านทันทีเลยอย่าง Delivery บริการด้านอื่นๆนะครับ ท่านใดสนใจดูดวงชะตาก็ติดต่ออาจารย์ได้ ดูฤกษ์ทำการมงคลต่างๆ ฤกษ์ออกรถขึ้นบ้านใหม่เปิดร้านแต่งงานผ่าคลอด ดูเปลี่ยนชื่อนามสกุลนะครับ ดูบ้านเลขที่ ฮัลโหลฮัลโหล one two three สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงชะตารายวันหรรษามหาสนุก ประจำในวันมหาเศรษฐี วันอังคารที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ แล้วขึ้น สิบเอ็ด ค่ำเดือน แปด ปีมะโรง วันนี้สามารถทำการมงคลได้ ไม่ว่าคุณจะออกรถขึ้นบ้านใหม่เปิดร้านเล็กๆเนี่ย สามารถทำการมงคลได้ในวันนี้ ให้ใช้ฤกษ์สะดวกไปเลยนะครับ ท่านใดสนใจดูฤกษ์ดูยามทำการมงคลต่างๆ ดูเปลี่ยนชื่อนามสกุล ดูบ้านเลขที่อยู่แล้วรวย นะครับ ดูฮวงจุ้ยออนไลน์เนี่ยก็ติดต่อมาตามรายละเอียดที่อาจารย์ได้ขึ้นไว้ให้ได้เลย นะครับ ในดวงชะตา พูดถึงความฝันขึ้น สิบเอ็ด ค่ำ ความฝันจะเป็นจริงตามคำทำนาย แต่ต้องรอไปอีกหลายวันในภายหลังนะ ในดวงชะตาของคุณ นะครับ เอ่อ เพราะฉะนั้นในในวันนี้ นะ ถ้าเป็นดวงไทยก็วันอังคาร สีชมพูคุณเห็นไหม นะ ส่วนดวงจีนโป๊ยหยี่สีเขียว วันนี้เนี่ยนะครับ เป็นธาตุทองนะ เออ เป็นธาตุทอง นะครับ เขาเรียกว่าวันสิงจีนะ ธาตุทอง เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ อันนี้ก็จะมาพูดถึง นะในดวงชะตาการนุ่งผ้าชุดใหม่ประจำในวันอังคาร นะครับมีทุกข์มากสระหัวใหม่ในวันอังคารชนะศัตรูตัดผมใหม่ในวันอังคารศัตรูจะทำร้ายใส่โทษตัดเล็บวันอังคารทรัพย์หายทาน้ำมันในวันอังคารพัดภาคที่อยู่ ในดวงชะตาประจำในวันนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวต่อมาจะมาถึงเสี่ยงเซียมซีประจำวัน กันอย่างรวดเร็วให้คุณตั้งจิตอธิษฐาน เดี๋ยวอาจารย์สั่นกระดิ่งโชคลาภแห่งความสำเร็จนะครับ สาธุใครที่จะเสียงกระดิ่งนี้ขอคุณแคล้วคลาดปลอดภัยคิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองด้วยนะครับ เออ ได้เซียมซีใบที่เจ็ดสิบสี่ นะโชคชะตาท่านในช่วงนี้หากคิดทำการใด นะครับให้ดูเวลช่วงเวลานะครับที่เหมาะสม แล้วก็ทำด้วยความซื่อสัตย์ยุติธรรมถึงจะปลอดภัยดีนะ พูดถึงในเรื่องของสิ่งที่คาดหวังเนี่ย นะครับในช่วงนี้ก็คุณจะต้องมีความตั้งมั่นตั้งใจถึงจะดี ความรักในช่วงนี้ไม่ค่อยมั่นคงนะครับท่านมีจิตใจที่มัวเมาหลงไหลทำให้เข้าใจคนรักผิด ไปเนี่ยนะเพราะฉะนั้นต้องตั้งสติอย่าใช้อารมณ์นะครับ ต่อมาพูดถึงธุรกิจการค้าการขายท่านในช่วงนี้ควรหมั่นหาช่องทางโอกาสอยู่เสมอถึงจะดี นะครับมาพูดถึงในเรื่องของดวงชะตา การงานช่วงนี้ต้องรอไปสักระยะหนึ่ง คะแนนสอบถือว่า คุณจะต้องตั้งใจให้มากยิ่งขึ้น ดวงสุขภาพนะโรคภัยไข้เจ็บต่างๆเนี่ย นะครับในการรักษาต้องรักษาให้ถูกวิธีนะถ้าไม่ถูกวิธีอาการอาจจะทรุดนะครับโรคที่พึงระวังเกี่ยวข้องกับ กระเพาะลำไส้ปากแล้วก็ หลอดอาหารเนี่ยนะก็ต้องระมัดระวังไว้ด้วยในดวงชะตา ดูแลสุขภาพนิดหนึ่งนะครับ อืม อันนี้ต่อมาจะมาพูดถึงดวงชะตาตามวันเกิด นะ พูดถึงดวงเนี่ยวันนี้สีที่ควรเว้นเนี่ยนะครับแต่ตามทักษะของไทยเนี่ยนะ สีที่ควรเว้นให้เว้นสีเหลืองเหลืองไม่ดีนะครับ นะสีที่ดีก็จะมีชมพูม่วงสีส้มสีดำเป็นต้น สีที่ดีสุดก็คือสีส้มสีหมากสุก ทิศที่ดีก็คือทิศตะวันตกนะทิศที่ไม่ดีคือตอนออกประจำในวันนี้ นะแล้วก็ตัวเลขนำโชคสามารถเสี่ยงได้ก็คือเลขเจ็ดเลขห้าเลขแปด เจ็ดห้าแปดเสี่ยงได้ นะครับเออนะใครจะซื้อเลขเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดตามสบาย เดี๋ยวอาจารย์ก็จะซื้อเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดเนี่ยแหละนะเออต่อมา พูดถึงนะครับคนเกิดวันอังคารเนี่ยคนวันอังคารคุณจะเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจ ถ้าคุณตั้งใจทำสิ่งใดคุณก็จะทำสิ่งนั้นให้ประสบความสำเร็จ ต่อมาคนเกิดพุธกลางวันเนี่ยคุณจะมีปัญหาด้านสุขภาพเกี่ยวข้องกับช่องปากเหงือกและฟัน ร้อนในนะครับจะมีปัญหาระบบทางเดินอาหารโรคกระเพาะต้องระวังต้องระวัง ต่อมาคนเกิดในวันเสาร์เนี่ยเจ้าชะตาจะการยกย่องนับถือจากเหล่านักเลงผู้มีอิทธิพล นะให้ความเคารพศรัทธาคุณเป็นอย่างดีนะแล้วคุณจะมีชื่อเสียงในสังคม ต่อมาคนเกิดวันพฤหัสเนี่ยนะครับความรู้ความสามารถวิชาการส่งผลให้คุณเป็นที่ยอมรับ นะถึงผลประโยชน์รายได้ที่ดีให้กับเจ้าชะตา นะครับต่อมานะคนเกิดพุธกลางคืนในเรื่องความคลั่งไคล้ศรัทธาในสิ่งใดสิ่งหนึ่งเนี่ยถ้าคุณเชื่อมั่นอย่างเต็มที่คุณก็จะประสบความสำเร็จ <laughs> มีเงินมีทองเออไม่ธรรมดานะคุณต้องสายมูนะให้เต็มที่นะ ต่อมาคนเกิดในวันศุกร์เนี่ยอาจจะเหน็ดเหนื่อยในการหารายได้ เพราะเป็นอุตสาหะ นะเพราะฉะนั้นคุณทำให้ดีที่สุดเนี่ยเออเห็นมาหลายดวงนะบางคนเหนื่อยเหลือเกินกว่าจะได้ตังค์นะให้คุณเนี่ยขยันให้มากจะประสบความสำเร็จ ต่อมาคนเกิดในวันอาทิตย์เนี่ยเจ้าชะตาจะการช่วยเหลือสนับสนุน นะครับเป็นอย่างดีจากผู้หลักผู้ใหญ่ นะต่อมาคนเกิดในวันจันทร์ก็ไม่ค่อยดีนะ ระวังถูกหลอกเชื่อคนง่ายนะครับตกน้ำตกท่าเนี่ย คุณก็ต้องระมัดระวังไว้นิดนึงในดวงชะตา นะ เดี๋ยวต่อมาเลยนะครับจะมาพูดถึง ปรากฏการณ์ผ่าดาวดูได้เลย <coughs> ในวันนี้เนี่ยวันที่สิบหกเนี่ย นะครับดวงชะตาเนี่ยดาวเนปจูนเสียอยู่ พุธก็เสียอยู่นะครับพุธไม่ต้องพูดถึงเลยดาวพุธเสียไปจนถึงสิ้นเดือนเลย นะครับถ้าดีมันดีได้สามสองสามวันนั้นแล้วก็เสียต่อนะ ต่อมาจันทร์ย้ายช่วงบ่ายสองโมงสี่สิบเก้าจันทร์เข้าราศีพิจิก ตำแหน่งเป็นนิจเป็นจันทร์รูเนี่ยนะครับเออนะดาวจันทร์อยู่พิจิกแล้วก็เล็งพฤษภ มีโอกาสได้รับการติดต่อสื่อสารต่างๆมีลาภปากแต่จันทร์ในวันนี้เสียไม่ดีนะครับให้ระวังในเรื่องของอุบัติเหตุอย่างน้อยๆมีบากกระดาษบาดนะ ต่อมาดาวอาทิตย์ย้ายสามทุ่มหกนาทีเป็นมหาจักรฟักตัวให้เป็นใหญ่ กว่าจะได้ต้องบุบบันฟันโฉงและเฉงในดวงของคุณอาทิตย์เข้าสู่ราศีกรกฎเนี่ย คนกรกฎอาทิตย์จะเข้าไปกระตุ้นคุณให้คุณมีความกระตือรือร้น นะและอาทิตย์ก็จะสาดแสงส่องมาหาชาวราศีมังกร ถือว่าอาจารย์ถือว่าคุณจะเพ่นไปหนึ่งเดือน เพราะฉะนั้นไม่ธรรมดานะ <laughs> ซื้อลอตเตอรี่ไว้นะเออผลผลงานต่างๆก็เป็นสิ่งที่ดีของชาวราศีมังกร นะ โอเคเดี๋ยวต่อมาจะมาพูดถึง ระบบสิทธิวิชามหาเวทดูดาว นะครับตามปฏิทินฤกษ์ยามของจีนนะ ในวันนี้วันที่สิบหก นะครับ อ่าวันที่สิบหกเนี่ยนะ วันนี้วันงูไม่ถูกกับหมู นะครับจีไม่ถูกกับไห วันนี้เป็นวัน ซิง อ่าจิงสิงจี นะสิงจีในดวงชะตาธาตุทอง เพราะฉะนั้นคนธาตุทองดีอยู่แล้วครับ เออธาตุทองดีอยู่แล้วแล้ววันนี้ทองมาสนับสนุนอุปถัมภ์คนธาตุน้ำ ธาตุน้ำก็จะสบายหน่อย นะเออแต่คนธาตุทองต้องระวังธาตุไฟนะ <laughs> ในดวงชะตา นะครับและแต่วันนี้คนธาตุไม้ไม่ค่อยดีนะต้องระวังนิดหนึ่ง นะครับเออในดวงชะตา วันนี้ไม่เหมาะกับการฝังศพหญิงมีครรภ์ห้ามกระทบห้องครัว แล้วก็ห้องนอนนะ วันนี้เหมาะกับกิจกรรมขอพรเซ่นไหว้เข้าเรียนซ่อมแซมขุดดินตั้งเสา เปิดร้านโยกย้ายเดินทางตั้งศาลเจ้าที่ตีจูเอียะ ตั้งเตียงแต่งงาน นะครับทิศมงคลคือตะวันตกเฉียงใต้ทิศโชคลาภคือตะวันออก ช่วงเวลาที่ดีก็คือตีหนึ่งถึงตีสาม เก้าโมงถึงสิบเอ็ดโมงบ่ายสามโมงถึงหนึ่งทุ่ม นะครับสีเสริมประจำวันคือขาวเทาทอง สีโชคลาภก็คือสีแดงส้มชมพูม่วง นะครับอย่างที่บอกคุณจะเอาเงินจากฟ้า ก็ให้ใช้สีแดงธาตุไฟไปเผาทอง ไฟเผาทองถือว่าเป็นโชคลาภ นะสิ่งที่คุณจะได้มาครอบครอง นะครับเอาไปเลยเต็มที่ใส่สีแดงไป เออคุณจะได้ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งสักทีนึง จะได้เลิกจนนะนะเอออันนี้ก็แล้วแต่ในดวงชะตา นะครับต่อมานะครับมาพูดถึงนะตัวเลขนำโชคเลขโชคลาภเลขมงคลประจำในวันนี้นะครับวันที่สิบหกกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี้ว่าลัคนาราศีไหนจะมีโชคลาภและตัวเลขอะไรที่จะนำโชคลาภ ให้กับคุณบ้าง นะครับเออในวันนี้เนี่ยนะ นะคนที่จะเป็นราศีหลักแห่งโชคลาภคือราศีอะไรเอ่ย นะครับราศีหลักแห่งโชคลาภในช่วงวันนั้นเนี่ยก็คือชาวลัคนาราศีตุลครับ ชาวราศีตุลคุณยังมีโอกาสที่จะมีโชคลาภนะเออถือว่าเจ้าชะตาจะได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนเป็นอย่างดี นะครับให้ได้รับโชคลาภและเป็นบ่อเกิดความสำเร็จเครดิตชื่อเสียงของคุณเป็นอย่างดี แหมแสดงว่าเนี่ยคุณมีโอกาสที่จะถูกลอตเตอรี่นะเออโดยฟังคลิปของอาจารย์ <laughs> ร่ำรวยประสบความสำเร็จ นะเพราะฉะนั้นตัวเลขของชาวราศีตุลเนี่ยนะครับ ก็จะมีหนึ่ง เจ็ด แปด เก้า แปด เจ็ดเออแล้วก็เจ็ดเก้านะอ้าวเจ็ดเก้ามาอีกแล้วเหรอ เออคุณคุณไม่ต้องซื้อก็ได้นะเจ็ดเก้าเนี่ยเดี๋ยวอาจารย์ซื้อเองนะ <laughs> โดนโดนแล้วซื้อลอตเตอรี่กินมาหลายหนแล้วนะ <laughs> นะเออไม่ต้องไม่ต้องตามนะใครจะตามก็แล้วแต่ไม่ต้องตามนะเดี๋ยวอาจารย์จะซื้อเจ็ดเก้าเองนะเออคุณก็ไปซื้อเลขอะไรก็สุดแท้แต่นะตามที่ใจคุณชอบนะครับอันนี้ต่อมามาเริ่มต้นที่ชาวลัคนาราศีเมษนะครับ คนราศีเมษเนี่ยถือว่าเจ้าชะตาจะมีโชคลาภด้านการงาน นะแต่คุณก็มีโอกาสที่จะมีโชคอย่างไม่คาดฝัน ตัวเลขของชาวราศีเมษเนี่ยของคุณเนี่ยก็จะมีเลขเจ็ด นะครับส่วนเลขแอบก็คือเลขแปด ของชาวราศีเมษคุณไม่ต้องอะไรมากมายเลย เจ็ดแปดแปดเจ็ด เจ็ดแปดแปดเจ็ดเอาตามนี้ ก็ขอให้คุณโชคดีประสบความสำเร็จก็ไปซื้อลอตเตอรี่เอานะครับเอาแล้วกันนะตามสบาย ต่อมาชาวราศีพฤษภ ชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ยถือว่าเจ้าชะตาเนี่ยจะมีโชคลาภวิ่งเข้าหาเต็มๆคุณอยู่แล้ว เพราะในตลอดหนึ่งปีเนี่ยดาวลาภะเนี่ย นะครับกุมรักคุณ โชคลาภจะวิ่งเข้าหาคุณเสมอ นะเพราะฉะนั้นเร่งในการสวดมนต์ไหว้พระปฏิบัติธรรมก็จะเป็นมงคลในดวงชะตาของคุณเนี่ยดีด้วยสติปัญญาความรู้ความสามารถเนี่ยจะนำพามาซึ่งผลกำไรและรายได้ที่ดีให้กับเจ้าชะตาคุณจะมีโชคอยู่แล้ว นะครับปีนี้กอบโกยซื้อลอตเตอรี่ให้ดีๆนะให้ถูกๆ <laughs> ของคุณเนี่ยพี่สี สีกุมรักนะเอองวดนี้สีกุมรักขอให้โชคดี ตัวเลขของชาวราศีพฤษภเนี่ย คุณก็จะมีแปดเก้า นะครับแปดเก้าเก้าแปด แปดเก้าแปด แปดเก้าเก้าแปดนะ แล้วก็เผื่อไว้หน่อยนึง แปดหกหกแปดเออเพราะกัน เลขเก้ามันดันตีลังกา กลับหลังนะเออเนี่ยนะดักซื้อลอตเตอรี่นะอย่าลืม ซื้อลอตเตอรี่สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ ต่อมาชาวราศีเมถุน คนเมถุนถือว่าเจ้าชะตาเนี่ยมีโชคลาภเข้ามาก็มักเก็บไม่ค่อยอยู่ แต่คุณคุณจะมีโชคไม่คาดฝัน นะตัวเลขของคุณก็มีเลขเจ็ด ส่วนเลขแอบก็คือศูนย์ ห้าแล้วก็สาม นะครับเพราะฉะนั้นคุณจับคู่เนี่ยเอาเลย เจ็ดศูนย์ เจ็ดห้า เจ็ดสามเนี่ยเออตามสบายของชาวราศีเมถุน ต่อมาชาวลัคนาราศีกรกฎ คนกรกฎเนี่ยลาภะคุณก็กุมรักนะ เออแต่อาจจะเหนื่อยนิดนึงคุณก็จะมีโชคลาภวิ่งเข้าหา นะครับแต่คนกรกฎเนี่ยคุณมีดาวเกตเล็งลัคนา นะคุณจะมีโชคจากความฝันเหมือนกันถ้าคุณฝันถึงตัวเลขอะไรก็แล้วแต่ให้คุณเนี่ยไปซื้อลอตเตอรี่ตามตัวเลขความฝันของคุณอันนี้แหละโชคของใครก็ของของคนคนนั้น นะครับหรือถ้าไม่อย่างนั้นตัวเลขของคุณเนี่ยก็จะมีศูนย์ ห้า สาม แปด สอง นะเออให้คุณเนี่ยจับคู่ได้เลยตามสบายตามที่คุณชอบนะครับตามที่คุณชอบและถ้าคุณรู้สึกว่าคุณชอบใจเลขนี้ แสดงว่านั่นคือโชคของคุณนะ ต่อมา ชาวราศีสิงห์ คนลัคนาราศีสิงห์เนี่ยนะดวงชะตาคุณในช่วงจังหวะนี้เนี่ย ไปจนถึงสิ้นเดือนสิงหาคม ดวงคุณเนี่ยพูดเนี่ยอะไรลอยๆออกมาเนี่ยมักจะแม่นมักจะตรง นะครับดวงคุณถ้าพูดตัวเลขอะไรลอยๆออกมานะพูดแบบมั่วๆเนี่ยให้คุณไปซื้อลอตเตอรี่เลย นะครับเช่นแปด เจ็ด เจ็ด แปด แปด เก้า เก้า แปด เจ็ด เก้า เก้า เจ็ดอย่างเงี้ย คุณไปซื้อเอา ตามสบายนะเลขของคุณจะประสบความสำเร็จใช่ไหมเอ๊ะ เลขอะไรวะไม่รู้นะ <laughs> ว่าคิดว่า <laughs> นะเออก็ขอให้คุณโชคดีนะไปซื้อเลขตามนั้น หรือถ้าไม่อย่างนั้นของคุณเนี่ยก็หนึ่ง สี่ หก หนึ่ง สี่ หกของชาวราศีสิงห์นะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีกันย์ คนราศีกันเนี่ยถือว่าเจ้าชะตาเนี่ย นะครับเออก็สามารถให้วันเนี้ยให้คุณเสี่ยงโชคพอประมาณก็พอไม่ต้องเยอะ หรือถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ยคนกันเนี่ยให้คุณทำอารมณ์เนี่ยให้มีความสุข นะครับเข้าไว้จะดีในดวงชะตาของคุณ นะคือตัวเลขของคุณมีให้เลือกเยอะนะ ให้คุณจับคู่เลยตามสบายเลย คุณก็จะมีหก หนึ่ง สี่ แล้วก็มีเก้า แล้วก็มีศูนย์ ห้า สามเนี่ย ไอ้ตัวเลขกลุ่มพวกเนี้ยนะครับให้คุณจับคู่เอา แล้วก็เลือก นะจากใจที่คุณที่คุณชอบ อันนั้นแหละถ้าคุณชอบเลขไหนนั่นก็คือโชคลาภของ ชาวราศีกันนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีตุลเนี่ย คนราศีตุลอย่างอย่างที่บอกไปตอนต้นเนี่ยคุณจะมีโชคลาภความสำเร็จอยู่แล้วเครดิตชื่อเสียงมีคนช่วยเหลือสนับสนุนคุณเป็นอย่างดี ตัวเลขของชาวราศีตุลเนี่ย ของคุณก็จะมีหนึ่ง เจ็ด แปด เก้า แปด เจ็ด แล้วก็เจ็ด เก้าของชาวราศีตุลนะครับเออก็ขอให้คุณโชคดีประสบความสำเร็จ ต่อมาราศีพิจิกโอ้โหพิจิกเนี่ยนะคุณมีโอกาสที่ดีอยู่แล้วโชคลาภความสำเร็จ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเร่งในการสวดมนต์ไหว้พระปฏิบัติธรรม ทำบุญสร้างบุญสร้างกุศลสายมูให้เต็มที่คุณมีโอกาสที่จะสำเร็จเพราะคุณเนี่ยมีดาวพฤหัสเนี่ยเล็งเป็นจุลจักร จะมีเงินเข้าหาคุณอย่างไม่คาดฝันเลยนะ วิ่งเข้ามาฟ้าบอย่างรวดเร็วตลอดหนึ่งปีนี้ไปจนถึงพฤษภาปีหน้า นะครับเพราะฉะนั้นก็อย่าให้โอกาสที่ดีๆนี้หลุดลอยมือคุณไป นะครับชาวราศีพิจิกเนี่ยคุณมีโอกาสที่จะมีโชคลาภและความสำเร็จ ตัวเลขของคุณก็จะมีตัวเลขแปดใช่ไหม มีเลขแปดแล้วก็มีสี่ หก หนึ่ง นะครับเพราะฉะนั้นให้จับคู่ได้เลยตามกลุ่มตัวเลขนี้ เช่น แปด สี่ แปด หก แปด หนึ่ง ประมาณนี้ของชาวราศีพิจิกนะครับ ต่อมาชาวราศีธนู ชาวลัคนาราศีธนูเนี่ยนะถือว่าเจ้าชะตาเนี่ยโชคลาภจะหมดเปลืองไปกับต่างถิ่นต่างแดนไกล นะครับนู่นนี่นั่นแต่ให้คุณเสี่ยงโชคพอประมาณก็ได้นะครับ เอานี้ให้คุณไปซื้อลอตเตอรี่ไม่ต้องอะไรมากมาย ซื้อเก้าสองกับเจ็ดเก้า เก้าสองกับเจ็ดเก้าซื้อลอตเตอรี่สองใบเนี่ย ของชาวราศีธนูนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีมังกร คนราศีมังกรถือว่าเจ้าชะตาเนี่ยจะมีโชคลาภจากการเสี่ยงโชคอยู่แล้ว นะครับ ตัวเลขของคนมังกรเนี่ยคุณก็จะมีเลขสอง ศูนย์ ห้า สาม สอง ศูนย์ ห้า สาม นะครับให้คุณจับคู่ได้เลยตามสบาย นะเช่นสอง ศูนย์ สอง ห้า สอง สามประมาณนี้ ในดวงชะตาของคุณ ต่อมานะชาวลัคนาราศีกุมนะครับ ชาวราศีกุมถือว่าเจ้าชะตาจะมีโชคลาภวิ่งเข้ามาที่บ้านคุณเป็นอย่างดีนะ ให้คนราศีกุมคุณสังเกตไว้ ถ้ามีใครปั่นจักรยานมา ขายลอตเตอรี่ หรือขับแลมโบกินี่มาหาคุณให้คุณโบกโบก แถวบริเวณบ้านคุณน่ะ จอดจอดจอดเว้ยจะซื้อลอตเตอรี่เอออย่างเงี้ยใช้ได้ในดวงชะตาของคุณ ตัวเลขของคุณก็จะมีไอ้ตัวเลขหนึ่งนะ ของคุณราชาวราศี กุมเนี่ยแล้วก็จะมีเจ็ดเก้า แปดเจ็ด นะก็เอาอีกสักหน่อย แปดเก้าเออกลุ่มตัวเลขประมาณนี้ของชาวราศีกุม ให้คุณไปเลือกเอาตามตัวเลขที่คุณชอบนะครับถ้าคุณตัวเลขชอบคุณเลขไหนอันนั้นน่ะก็คือโชคของคุณดีที่สุด ต่อมาชาวลัคนาราศีมีนนะครับ คนราศีมีนเนี่ยถือว่าเจ้าชะตาจะมีโชคจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ เพราะดาวเกตยังอยู่ภพลาภะ นะครับให้คุณขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพศรัทธานับถือหรือขอพรจากองค์พญานาคก็จะเป็นมงคล ตัวเลขเก้าก็จะนำโชคลาภให้กับชาวราศีมีนเป็นอย่างดี ตัวเลขของคุณเนี่ยก็จะมีเลข เก้า หนึ่ง เก้า สี่ เก้า หก เก้า หนึ่ง เก้า สี่ เก้า หก นะครับส่วนตัวเลขแอบคุณก็จะมีเลขเจ็ด เจ็ดมันแอบอยู่เพราะฉะนั้นก็เอาไปสักตัวคู่หนึ่ง แปด เจ็ด ของชาวราศีมีน นะครับ อันนี้ต่อมาจะมาพูดถึง ตัวเลขแอบของวันจรประจำในวันนี้ สิบหก กรกฎาคม นะครับเพราะฉะนั้นในดวงชะตาของคุณก็จะมีตัวเลขเจ็ดเก้าแหม เดี๋ยวเจ็ดเก้าอาจารย์ซื้อต่อก็ได้นะลอตเตอรี่นะเออคุณไม่ต้องไปซื้อตามนะไม่ต้องซื้อตามนะ เออแล้วแต่นะ แปด เจ็ด นะ หนึ่ง สาม หนึ่ง ห้า ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง สี่ แล้วก็หนึ่ง หกนะครับอันนี้คือเลขแอบของวันจรประจำในวันนี้นะครับ โอเคอันนี้ครบแล้วในดวงชะตาทั้งสิบสองราศีนะครับไม่ว่าคุณจะซื้อลอตเตอรี่สลากกินแบ่งรัฐบาลเลขอะไรก็แล้วแต่ก็ขอให้คุณถูก ขอให้คุณมีโชคมีลาภแล้วกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดแชร์คลิปกดกระดิ่งให้กับอาจารย์ด้วยขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ